ไอ้น้ำมันจอมปลิ้นปล้อน เจ้าไม่มีทางรวมกับพวกข้าได้หรอก พวกเราคือผู้มีขั้ว มีพันธะไฮโดรเจนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเจ้ามาก
ฮ่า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 เจ้าพูดอะไรของเจ้าไอ้น้ำ พวกข้าไม่ได้อยากรวมกับเจ้าเลย เรามีอิสระ มีความสุขดี พวกข้าจะไม่ยอมให้เจ้ามาแปดเปื้อนความบริสุทธิ์ของพวกข้า
ก็แค่พันธะโคเวเลนต์และแรงแวนเดอร์วอลส์อ่อนๆจะมาทำอะไรพวกข้าได้
นั้นมาลองลุยกันสักตั้งไอ้น้ำ
พอได้แล้วหยุดเถิดพวกเจ้า
ท่านเป็นใคร กล้าดียังไงมาขัดขวางพวกเรา
ใช่ นี่มันสงครามระหว่างน้ำมันกับน้ำ
ข้าคือ อิมัลซิไฟเออร์ ผู้ที่เข้าใจทั้งสองฝ่าย ข้างหนึ่งของข้าก็รักน้ำ แต่อีกข้างหนึ่งของข้าก็รักน้ำมัน
ท่านมีสองด้านในคนเดียว
แน่นอน และเพราะข้าเข้าใจพวกเจ้าทั้งคู่ ข้าจึงสามารถทำให้พวกเจ้าอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข
เป็นไปไม่ได้ พวกเรามีแรงตึงผิวระหว่างกันมหาศาล ไม่มีใครเอาชนะมันได้
ลองดูสิว่าข้าทำได้ ข้าจะลดกำแพงแห่งแรงตึงผิวที่กั้นพวกเจ้าออกไป
อืม ข้ารู้สึกว่าแรงผลักดันระหว่างพวกเราลดลง
พวกเจ้ากำลังล้อมรอบข้า แต่ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกอึดอัดเลยล่ะ
นั่นแหละคือพลังของข้า ข้าจะกอดน้ำมันด้วยส่วนที่ชอบน้ำมันของข้า และยึดจับน้ำด้วยส่วนชอบน้ำ พวกเจ้าจะไม่กลัวการรวมตัวกันอีก
พวกเรารวมกันแล้วจริง ๆ เหรอ
ข้าไม่รู้สึกว่าถูกรังเกียจอีกต่อไปแล้ว
พวกเจ้าไม่ได้รวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พวกเจ้ากำลังอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนในรูปแบบของอิมัลชัน
ท่านอิมัลซิไฟเออร์ ท่านยอดเยี่ยมมาก ท่านยุติสงครามของเราจริงๆ
จำไว้เถิด บางครั้งความแตกต่างก็ไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้งเสมอไป
แล้วมาพบกันใหม่กับ Science Engineering Fun Fun.